พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 20 มิถุนายน ราคาหุ้นร่วงจนมาทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 4 ปี หลังจากเกิดอุบัติเหตุทางธุรกิจ ซึ่งนับเป็นความเสี่ยงต่อโอกาสการสร้างกำไรในปีนี้ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดลบ 20 สตางค์ที่ 5 บาท 85 สตางค์ หลังจากที่พยายามยืนเหนือ 6 บาทมานาน ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 12 กว่าล้านบาท เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท DEMCO จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจออกแบบก่อสร้างและติดตั้งแบบครบวงจรในงานระบบจำหน่ายไฟฟ้า รวมไปถึงการลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทนอีกด้วย DEMCO เสมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจากปีก่อนที่ฐานกังหันลมร้าวในโครงการห้วยบง 2 และห้วยบง 3 จึงต้องซ่อมบำรุง ส่งผลทำให้งบพลิกขาดทุนหนักถึง 509 ล้านบาท และต่อเนื่องมายังไตรมาสแรกของปีนี้ขาดทุนอีก 222 ล้านบาท ล่าสุด DEMCO ประกาศข่าวร้ายอีกครั้ง โดยเย็นวานนี้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารควบคุมสถานีไฟฟ้าโครงการห้วยบง 3 ส่งผลทำให้ต้องหยุดจำหน่ายไฟฟ้าชั่วคราวจากกังหันลมจำนวน 45 ต้น เหตุการณ์นี้นักวิเคราะห์ต่างคาดว่า DEMCO จะมีประกันความเสียหาย แต่ยังไม่มีรายละเอียดว่าจะครอบคลุมทั้งหมดหรือไม่ และ DEMCO จะต้องรับผิดชอบค่าเสียโอกาสในการจ่ายไฟ เหมือนกับกรณีฐานกังหันลมร้าวหรือไม่ นอกจากนี้ยังต้องจับตาว่าโครงการห้วยบง 3 จะหยุดจ่ายไฟนานแค่ไหน เพราะย่อมกระทบกับรายได้ที่ DEMCO ถือหุ้นผ่านโครงการนี้ แต่ที่แน่ๆก็คือย่อมทำให้ความหวังที่จะเห็นงบมีกำไรในปีนี้เลือนลางออกไป ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าการเก็งกำไรหุ้น DEMCO ควรรอซื้อเมื่อราคาย่อตัวมาที่แนวรับ 5.50 บาท และ 5.40 บาท สตางค์และลุ้นขายเมื่อราคา rebound ไปที่แนวต้าน 6 บาท และ 6.30 บาท สตางค์ตามลำดับ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 5.30 บาท สตางค์